ห้าวันด้วยไม่หยุด กำลังจะหยุดกำลังจะหยุดมันมาอีกแล้วสิสองครั้งติด หน้านี่ซีดค่ะ แต่แปลกหน้าตัวบวม ตัวใหญ่กว่าตอนนั้นเนี่ยตอนนั้นหน้าตอนนั้นนะคะห้าสิบเจ็ดกิโลนะตอนนั้นอ่ะเดี๋ยวแปดสิบสี่เดี๋ยวค่อยเล่าให้ฟัง อันนี้เอาล่าสุดก่อนนะอ่าเพราะอย่าลืมนะคะว่า
อ่าอ่าอ่า สรุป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 แล้วอ่ะเอาแล้วใกล้แล้วใกล้แล้วใกล้แล้ว
การสะสมสะสมการเจ็บป่วยมานานนะคะ อีกแล้วทีนี้พอเขาส่งโค้ชยามาให้ดูการก็โอเคโอเค ลองดู แต่กว่าจะได้ลองนี่มันก็ไม่ใช่ว่าจะทันทีทันใดนะคะ รอเหมือนกันนาน
ก็คือตัดสินใจลองสินค้า
นาน นาน ก็ต้องบอกตรงต้องขอโทษนะคะโค้ชการเป็นคนที่ไม่ค่อยจะเชื่ออะไรง่ายๆ ถ้าคุณไม่แน่จริงบอกเลยค่ะ คุณจะไม่ได้อยู่ในสายตาของฉันเลย พอเราลองดูเปิดใจครั้งแรก ก็ก็เนี่ยค่ะสอบถามเราจี้นะคะ ช่างเป็นความโชคร้ายของโค้ชนะคะ ที่รู้จักเรา เพราะกันจี้ค่ะนู่นนี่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 แล้วกันไม่ได้แคร์ด้วยกันพูดตรงๆเลย เพราะกันอยากรู้ความจริงอะว่ามันจริงไหมอ่าแต่ด้วยที่ว่าด่านแรกเลยคือโค้ชนี่แหละ คือความจริงใจของคนน่ะ ซึ่งจริงๆเราไม่ใช่ว่าเราไม่เคย เราไม่เคยที่จะรู้คำว่าอาหารเสริมนะ พอเราป่วยอย่างเงี้ยเราเริ่มมีความรู้บ้างแล้วนะ แล้วโค้ชบอกเอานี่สมาชิกเลย เฮ้ยไอ้นั่นมันต้องซื้ออะไรก่อนว่าตัวเองเต็มๆเนาะโอ้เป็นหมื่นเลยนะ เราก็โอ้เราคิดโง่ตั้งนานเลยนะตัวเองไปเสียเงินเป็นหมื่นตั้งนาน แต่นี่บอกสมาชิกเลย ซื้อเลย แล้วก็ส่งส่งอะไรนะลิงก์ในการสมัคร โห แล้วให้ดูหมดเลย เฮ้ย เราคิดมิจฉาชีพหรือเปล่าวะเอาไงตัวเอง เอาเว้ย เราขีดข้อมบัตรประชาชนแล้วเว้ย ยังไงเราก็ต้องป้องกันตัวเองไว้ก่อน จัดเลยค่ะ ไหนๆก็ไหนๆอยากลองแล้วก็แฟนก็อยากจะให้เรามีการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้น มันเหนื่อยมาก เพราะประจำเดือนมันยังไม่หยุดนะคะ เหนื่อยมาก จัดเลยค่ะชุดแรก บอกตรงก่อนช่วงนั้นเราก็ไม่ได้มีเงินมาก เพราะไปอยู่ที่ลาวเนี่ยการต้องเสียค่าอยู่นะคะ การไม่ได้อยู่ฟรี ปีหนึ่งการเสียค่าอยู่ที่ประเทศลาวสองหมื่นสี่ สองปีเท่าไหร่ล่ะ ไม่ได้อยู่ฟรีนะคะ อ่า เพราะฉะนั้นเนี่ยมันเริ่มมันหมดแล้วตอนนั้นไม่ได้ทำงานด้วย อยู่ที่ลาวนะสองปี
ครับ
อ่า
แล้วได้ผลลัพธ์เป็นอย่างไร
ค่ะ ผลลัพธ์ก็คือหลังจากนั้น
อะไรบ้างเอาชุดไหนที่สั่งไป
ชุดแรกเลย เอมี่พลัสหกขวด
เอมิพัทหกขวด
โอ้ เอาตัวนั้นเลย เอาตัว
อ่า
เอาตัวนี้ตัวเดียวเลย
เอาตัวนี้เลย
ใช่ใช่
ชุดแรก
เอาตัวนี้
และและพอกินไป พอกินไปขวดหนึ่ง กินไปขวด เฮ้ย เราก็ถามโค้ช โค้ชคะ มันอย่างนี้อย่างนี้นะ เราควรจะต้องอยู่ต่อหรือยังไง คือเขาให้แนะนำคำแนะนำทุกอย่างเลย เราก็รู้สึกประทับใจ หลังจากนั้นมา เราก็รู้สึกว่าเราสวยขึ้น เราขาวขึ้น น้ำหนักเราก็เริ่ม เฮ้ย น้ำหนักมันก็ลดลง นั่นเนี่ย โค้ชก็ให้กำลังใจ
ใช้เวลานานไหมครับ หลังจากที่ทานผลิตภัณฑ์นี้รู้สึกว่า
เช้ากลางวันเย็นน่ะหนึ่งอาทิตย์เดียวเอง
มันดีรู้สึกว่ามันดีรู้สึกว่ามันดี อาทิตย์เดียว โอ้โห
โคตรแปลกใจเลย
วิธีกินกินกินยังไงฮะกินยังไง
เช้ากลางวันเย็นน่ะ
เช้ากลางวันเย็น
เหมือนมากเลยอืม
สามเวลา
กลิ่นสุดๆเลย เราก็บอกโค้ชคะ เนี่ยมันเล่าชัดๆเลยนะ มันกลิ่นเหมือนมากเลยอ่ะ แล้วจริงๆแล้วไม่ใช่เราไม่ชอบ เราก็ชอบ
โอ้โห
ครับที่กินสามเวลาก็กินด้วย
ขาวแต่ทีนี้ก็บอกว่ามันคือสมุนไพรเข้มข้นเอาเว้ยข้นก็ข้นเว้ยกินไปหนึ่งอาทิตย์ขาวขึ้น
อืม
ฝีที่หน้าก็ลดลงเฮ้ยไม่ได้ละตัวนี้ใช่ไหมเอาตัวอื่นต่อ
อืม
มันต้องตัวอื่นต่อ
เพราะตัวแรกประทับใจแล้วก็เปิดใจแล้ว
ใช่ทีนี้ เชื่อไหมคะว่าหกขวดเนี่ยกินไม่หมดนะแล้วก็บอกแย่ๆตัวเองเฮ้ยไอเดียเหลือแล้วก็ไปแนะนำต่อสิเพราะเขาลองแล้วเขาลองแล้วเอาไปแบ่งไปไหมเพราะเราจะได้มีทุนมากินต่อไงคะใช่ไหม
ซื้อไปหก
แล้วได้ ใช่ของแถม
กินยังไม่หมดเอาไปขายต่อ
อ่าฮะแล้วก็เอาตัวอื่นมาลองต่อถ้ามันดีเราก็ไปบอกต่อสิคะเราจะได้มีทุนบอกกับแฟนแฟนก็โอเคลุยชุดที่สองค่ะเราสั่งชุดไหนมาสองพันแปด
ชุดสุขภาพก็จะมีตัว
สองพันแปดร้อยห้าสิบชุดสุขภาพ
เอลโซเพิ่มมาด้วยเดซิล่ามาด้วยแล้วก็ไฟเบอร์โอเค
จัดสิคะลองดึงมาดึงมาอ่ะแบ่งครึ่งไปของฟรีของกันอ่ะจัดไปค่ะเฮ้ยอุ้ยตัวเองแปลกๆนะ
แปลกๆเป็นยังไงครับ
มันเปลี่ยนเวอร์อะเปลี่ยนเวอร์มากมันเริ่มดีขึ้นแล้วขอโทษนะคะอันนี้มีท่านชายอยู่แต่คิดว่าน่าจะมีแฟนกันแล้ว
ครับ
นะคะอือฮึ
บรรลุนิติภาวะเรียบร้อยแล้วครับทุก
ค่ะ คือจริงๆแล้วกันอยากจะแชร์เรื่องนี้มากสำหรับคุณสุภาพสตรีค่ะเดซิล่านี่โคตรสุดสุดยอดเลยนะ
โอ้
มันมันโคตรสุดยอดจริงกันไม่ได้โม้นะเพราะกันเป็นคนตรงแล้วกันเป็นคนจริงอ่ะคืออะไรที่กินแล้วมันมันมันเป็นอย่างนี้ก็คือก็จะเล่าแบบนี้ตรงๆเลยนะคะเพราะต้องบอกไงเวลาไม่พอเนี่ยมาให้แค่นี้ไม่เอานะต่อไปนะคะเพราะว่า
รีบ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 เราก็ไม่คิดว่าจะยาวขนาดนี้ฮะเราคิดว่าห้านาทีครับ
จับไมค์แล้วปล่อยไม่ลงจริงๆโอเคกันขออีกห้านาทีแล้วกันอ่ะ
โอเคโอเค
จับเวลานะคะโอเคคืออย่างนี้ค่ะหลังจากที่กันกินปุ๊บทีเนี้ยมันมีการเปลี่ยนแปลงที่เห็นได้ชัดเจนเลยคือขอขอย่อเลยกันเนาะอ่ะเดซิล่าเลยเพราะกันนอกเหนือจากสั่งชุดเนี้ยกันก็สั่งเดซิล่าด้วยกันสั่งหลายหลายชุดค่ะแต่กันก็จะมาแบ่งแต่ที่ประทับใจโคตรๆเลยบอกเลยก็คือเดซิล่าสองกล่องกล่องแรกกันกินเช้าสองเย็นสองประจำเดือนยังมานะคะตอนที่กันกินค่ะกันมาแล้วทีนี้ปรากฏว่ามันเกิดปฏิกิริยาแปลกๆในท้องอะค่ะคือหาว่าอาการปวดน้อยลงแล้วมันมีเศษนะคะมันเป็นเศษผนังเศษไม่รู้มันพุดออกมาเราตกใจเราถ่ายรูปให้แฟนตอนนั้นแฟนไปดูแลพ่อเขาที่ลาวถ่ายรูปอะค่ะคือกันกับแฟนนี่บอกตรงๆนะคะเมื่อก่อนเนี่ยตอนที่กันไม่สบายหนักเขาดูแลทุกอย่างเพราะฉะนั้นอะไรแปลกๆกันถ่ายส่งถ่ายส่งอย่างเดียวเลยทีนี้มันเป็นก้อนแบบเอ่อตกคล้ายๆช้ำเลือดช้ำหนอง
มันผุดออกมา
เอามันผุดออกมาแล้วขอโทษนะคะไม่หยาบนะมันคาก็ดึงเลยอะเอามันไม่เจ็บอะค่ะถ้าเจ็บก็ไม่ดึงนะอืมมันไม่เจ็บก็เออมันผุดอุ้ยมันแปลกๆเดซิล่าเขาขับค่ะช่วงตกขาวตกขาวก็ออกมาอันแปลกๆก็ออกมาตอนแรกเราไม่รู้มันคือก้อนซีสเราไม่รู้จริงๆแต่เราคิดว่าเออทีนี้ไม่ใช่ว่า
ช็อกโกแลตซีส
ตอนนี้กันจะกลับมาที่ลาวเนี่ยกันนัดคุณหมอไว้แต่ทีนี้รู้ที่ว่ามันเป็นมันเป็นขั้นตอนเนาะกลับมาเราก็ต้องแบบกักตัวเราเองสักนิดนึงอะไรเงี้ยค่ะเราเลยได้วันนัดของคุณหมอ กะจะไปหาอยู่แล้วอ่ะ ก็นัดก็ก่อนนัดเนี่ยโอ้ยมันตั้งเดือนนึงเนาะก็เลยบอกแฟนเอาเลยจัดเลยลองเลยลองของไงแน่จริงต้องตรงนี้แหละเวลานี้แหละเราก็เลยบอกการกินไปหนึ่งกล่องหมดนะคะ เริ่มไอ้ที่กันบอกมันเจออาการนะคะและอาการปวดท้องมันลดลงแล้วพอกล่องกล่องที่สองกันกินแค่ครั้งละเม็ดเองตอนตอนเช้าแล้วแต่แต่ถ้าลืมก็ช่วงไหนก็ช่วงนั้นนะคะ วันละเม็ดทีเนี้ยสิ่งที่แปลกประหลาดนะคะแล้วก็มหัศจรรย์มันเวอร์มากอ่ะพอหลุดออกมาปุ๊บการไปที่เราไปพบคุณหมอคุณหมอบอกว่าเนี่ยเรามั่นใจว่าเราเก็บเอาไว้หลายปีอะเรามั่นใจอะค่ะ แล้วทีเนี้ยเราก็บอกคุณหมอคุณหมอก็อุลตราซาวด์ให้ไม่มีนะครับ ไม่มีไอ้สามลูก
ว้าว
พูดแล้วขนลุกทุกครั้งเลย ออกมามองหน้าตัวเองมันคืออะไรวะ มันคืออะไรตัวเอง มันใช่ไหม เขาว่าใช่นะเพราะล่าสุดเขากินเดซิล่ามันหรือเปล่าวะไม่ได้ละเราต้องรู้เขาใส่อะไรลงไป
อืม
เขาทำอะไรกับไอ้พวกนี้อ่ะ
อืม
มันเป็นยังไงมันมายังไงเริ่มเจาะลึกค่ะ เริ่มตัวอื่นตามมา อะไรที่เราไม่รู้จริงอ่ะเราไม่กล้าบอกต่อนะ แต่จริงๆน่ะท่านบางท่านในนี้เนี่ยบางทีน่ะการเข้าใจนะคะ การเข้าใจว่าเออรอก่อนลองก่อนให้เกิดผลก่อนแต่ถ้าเขามีคนที่เขาลองก่อนคุณให้คุณเห็นนะมันดีจริงๆมันได้จริงไม่ต้องไปเสียเวลาค่ะ ไม่ต้องเสียเวลาคุณลดระยะเวลาคุณมั่นใจได้เลยค่ะกินเลย ตัวร่างกายคุณเปลี่ยนแน่ๆห้าสิบเจ็ดกิโลก่อนกลับลาวอีกสองนาทีเนาะ ห้าสิบเจ็ดกิโลก่อนกลับลาว เชื่อไหมคะด้วยที่ว่าเรามีความคิดโอ้ไอเอนิพลัสเรากินแค่อาทิตย์เดียวยังเปลี่ยนเดซิล่ายังโหซีดหายเริ่มคิดค่ะเฮ้ยกาแฟตัวเองถูกนะ
อ๋อตอนแรกยังไม่กินกาแฟยังยัง
ยัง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 เอาเลยทีนี้สั่งเลย เราเราคิดกันเองแล้วเรากินเรากินแล้วมันดีปุ๊บอ๋อฉันนี่แหละหนูลองยาอย่างดีแฟนบอก เตงจะเอาอะไรไปอ่ะเตงก็ทดสอบก่อนนะ <laughs> จัดหนักค่ะกันสั่งมาอย่างละสามห่อก็อย่างละห่อ กันกินวันละสี่ซอง เบลโซ
มีอะไรบ้างสามห่อครับ
เบลโซค่ะ สี่สามอ่าสี่เบลโซสี่กะ โกโก้สี่
โกโก้กาแฟ
และชาไทยสี่กันกินค่ะแล้วแต่อารมณ์
ชาไทย รวมแล้วสิบสองซองวันละสิบสองซอง
ให้อยู่ในหนึ่งวัน คุณ
คือคือคือสี่ซองนี่คือ
คุณ
วันเดียว
วันเดียว
สี่สี่สี่สิบสอง
สี่สี่สี่สามสี่สิบสองซองต่อวัน แต่ถามว่าการกินข้าวนะไม่ใช่ไม่กินกันคือก็คือกินตามปกติกินเอ่อกินเนื้อกินอะไรอยู่กับกันตามปกตินะกินปกติผลไม้ปกติเพราะกันรู้ตัวอยู่แล้วว่ากันเป็นอะไรเพราะฉะนั้นและและสังเกตไหมคะกันจะ save ตัวเองมากและกันจะไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะกันบอกทุกๆท่านนะคะ กันยังคงเป็นผู้ป่วยอยู่นะคะ แต่เหตุผลที่มาเพราะว่ามันเป็นโอกาสอะ ถ้ากันไม่มากันไม่รู้ว่าแคมป์แคมป์ต่อไปเมื่อไหร่ไม่รู้ไง แล้วทำไมเราเราไม่ฟันธงไปเลยว่ามันคืออะไรมานี่เราจะได้เฮ้ย ไม่รู้โค้ชหลอกเราหรือเปล่า เนี่ยถามคนที่เขามานี่ เนี่ยความเป็นจริงใช่ไหม
อ่าเดี๋ยวก่อนจะมาเนี่ยนะครับ ที่ว่าบอกว่าเออถ้าไม่มาเลิกกันเนี่ยยังมีอีกนะครับ บอกว่า อ่าถ้า รอว่าให้เขาหายดีร้อยเปอร์เซ็นต์เนี่ยแล้วค่อยมาเนี่ย ถ้าเมื่อไหร่นะเขาบอกเงี้ย ถ้าเราพร้อมอ่ะรอจนเราพร้อมอ่ะเมื่อไหร่เราจะพร้อมอ่ะ เราทำตอนที่เรายังไม่พร้อมเนี่ยดีที่สุด มาเลยมาพิสูจน์เลยมันเป็นความจริงไหมเขาว่างี้ ครับ ก็เลยต้องมาเนี่ยครับ
แฟนก็ยังระแวงค่ะ เพราะนี่อาการของการยังคงมีอยู่ก็คือว่าหนึ่งเรื่องของน้ำเหลืองกันยังคงไม่ดีนะคะ อันนี้คือรู้เรื่องภูมิป้องกันกันก็ยังไม่ได้เต็มร้อยนะคะ แต่ที่มาเนี่ยก่อนหน้านี้นะจริงๆกันทรงตัวไม่ได้นะ แต่อาศัยว่าเอออยู่กับอยู่ตรงนี้เขาพอจะดูแลเราได้ ใจไงคะ ใจเราต้องมาก่อน อันนี้แหละค่ะคือสิ่งอยากจะฝากไว้นะคะว่าไม่ต้องเสียเวลาค่ะ คุณจัดเต็มจัดหนักเลย แล้วตัวคุณเปลี่ยนแปลงนั่นแหละคือสิ่งที่คุณจะได้ทำบุญเพราะคุณจะได้บอกต่อ ขอบคุณค่ะ
ครับขอเสียงปรบมือดังๆนะครับผมโอ้โหนะครับ ยินดีมากๆเลยนะครับกับประสบการณ์ที่ได้แชร์ให้กับพี่น้องเรานะครับอ่ะโอเคยืนถ่ายรูปหน่อย
ฮัลโหล ถ้าเกิดว่าถูกใจสิ่งที่การแชร์นะคะ ก็ไม่ต้องกดไลค์กดแชร์นะคะ ขอแค่ชาไทยคนละห่อก็พอ
<laughs> โอเค ครับผม
สุดยอดมากๆเลย
ขอบคุณมากๆเลยนะครับขอบคุณมากๆเลยนะครับโอ้โห
สุดยอดมากๆเลย